ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนนะครับ มาชมขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เก้านะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่นะครับ วันนี้ได้พี่ฮินะครับสี่ห้าศูนย์ห้าทางขบวนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วิ่งบนทางยกระดับครับ อาจจะไกลนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ลั่นลั่นบนสถานีกลางครับสี่ห้าศูนย์ห้า ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เก้า ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ